การรายงานภัยพิบัติ การรายงานภัยพิบัติ นับว่าเป็นรายงานที่สำคัญอีกรายงานหนึ่ง เพราะภาคการเกษตรของไทยยังคงต้องอาศัยธรรมชาติในการผลิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศ ซึ่งในบางปีอาจจะเกิดความผิดปกติจากภัยธรรมชาติที่ไม่คาดคิดได้ เช่น ฝนแล้ง อุทกภัย วาตภัย โรคแมลงระบาด ก่อให้เกิดความสูญเสียกับเกษตรกรผู้ผลิตไม่มากก็น้อย ซึ่งสถานการณ์ภัยพิบัติเหล่านี้ ถือเป็นปัจจัยสำคัญปัจจัยหนึ่ง ที่ทำให้เกิดผลกระทบต่อสถานการณ์การผลิต ปริมาณการผลิต ต้นทุนการผลิต ราคาสินค้า และภาวะการตลาดอีกด้วย ดังนั้น หน่วยงานเกี่ยวข้องที่มีหน้าที่แก้ไขปัญหา ทั้งภาครัฐและเอกชน ควรต้องรับรู้ปัญหาเฉพาะหน้าเหล่านี้ และรีบเข้ามาดำเนินการช่วยเหลือแก้ไขให้ทันท่วงที รัฐบาลจำเป็นต้องมีหน่วยงานที่รับผิดชอบในการเก็บรวบรวม และรายงานข้อมูลเกี่ยวกับความเสียหาย ให้รวดเร็วทันต่อเหตุการณ์เสมอ เพื่อประโยชน์ในการช่วยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเกี่ยวกับภัยธรรมชาติ และข้อมูลเหล่านี้ยังเป็นประโยชน์ในการวางแผน และการกำหนดนโยบาย มาตรการช่วยเหลือต่างๆ รวมทั้งการวางแผนป้องกันและแก้ไขปัญหาในระยะยาว เห็นไหมล่ะครับ ว่าการรายงานข้อมูลภัยพิบัตินั้นมีความสำคัญและเป็นประโยชน์ต่อประชาชน พี่น้องเกษตรกรและรัฐบาลขนาดไหน เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าสกอ.มีขั้นตอนการรายงานข้อมูลภัยพิบัติอย่างไรบ้าง หนึ่ง สกอ.รับมอบงานจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร เขตที่ หรือ สสท.ที่ตนสังกัด และ สสท.จะอธิบายทำความเข้าใจแบบรายงาน และข้อมูลที่ต้องการให้สกอ.ทราบ สอง สกอ.จะต้องศึกษาแบบรายงาน เพื่อทำความเข้าใจก่อนปฏิบัติงาน เพื่อจะได้บันทึกข้อมูลได้ครบถ้วน สาม สกอ.บันทึกข้อมูลรายละเอียดตามแบบรายงานที่กำหนด และจะต้องรายงานข้อมูลภัยพิบัติทันทีเมื่อเกิดเหตุการณ์ ส่วนเครื่องมือที่ใช้เก็บข้อมูล เราก็มีแอปพลิเคชันที่ใช้ง่าย แสนสะดวกสบาย สามารถใช้รายงานสถานการณ์ได้ทันที และพี่น้องชาวสกอ.ก็จะได้รับทราบข่าวสารอย่างรวดเร็ว ซึ่งการรายงานภัยพิบัติ มีขั้นตอนการรายงานผ่านแอปพลิเคชันง่ายๆดังนี้ เปิดแอปพลิเคชัน จากนั้นล็อกอินเข้าใช้งาน โดยกรอกชื่อเข้าระบบและรหัสผ่าน เมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว เข้าไปยังเมนู งานของฉัน โดยเลือกเมนู ภัยพิบัติ ระบุชนิดภัย พื้นที่ที่ได้รับความเสียหาย และอัปโหลดรูปภาพ ทำการส่งข้อมูลไปยังระบบ เกษตรกรสามารถเข้าไปดูภาพรวมเหตุการณ์ภัยพิบัติได้ที่เมนูภาพรวม เป็นไงบ้างครับ การรายงานภัยพิบัติผ่านแอปพลิเคชันนั้นไม่ยากเลยใช่ไหม เพียงเท่านี้เราก็สามารถรายงานภัยพิบัติได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว และพี่น้องชาวสกอ ก็จะได้รับข่าวสารที่ทันต่อเหตุการณ์อีกด้วยนะครับ มีประโยชน์แบบนี้ไม่ดาวน์โหลดไม่ได้แล้วครับ